กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะในช่วงเย็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีงานอีกหนึ่งคันนะฮะที่เข้ามาในช่วงเช้าจากปกตินะถ้างานอย่างเงี้ยจะไม่ได้เสร็จเร็วมากนะครับแต่วันนี้รู้สึกว่า ทางทีมงาน RPM เนี่ยแข่งขันขยันมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับเอาข้างนอกก่อนเลยนะฮะเป็นส่วนของการเคลือบการขัดเคลือบ ผิวสีและลงน้ำยาเคลือบสีไซมอลแว็กเฉพาะสีแดงนะฮะจากตอนที่เราเห็นเมื่อช่วงเช้านะครับช่วงสายๆเนี่ยฮะรถคันนี้ก็จะดูมีสวิลนะฮะ เต็มไปหมดเลยแต่ตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับ แดงอย่างนี้แดงสะใจแดงสดชื่นมากนะครับจะบอกว่า สีนี่คม หวานเจี๊ยบมากนะครับจะบอกว่าสวยจริงๆนะครับตอนนี้นะสำหรับรถคันนี้นะฮะ ไม่ต่างอะไรกับรถใหม่เลยทีเดียวนะฮะแค่โมเดลของโมเดลเก่านั่นเองใครดูก็รู้ว่าปีนี้มันปีอะไรนะฮะแต่ว่า ด้วยสภาพแล้วเนี่ยจะบอกว่าไปทำอะไรมานะฮะคันนี้ไม่ได้มาเคลือบแก้วนะคันนี้เป็นการเตรียมผิวนะครับแล้วก็เคลือบสีด้วยน้ำยาเคลือบสีไซมอลแว็กนะครับเมื่อเช้าจะเห็นว่าเราถอดสปอยเลอร์ด้วยนะครับเพื่อให้ขัดงานในช่วงล่างเนี่ยได้อย่างชัดเจนง่ายขึ้นแล้วก็ใส่สปอยเลอร์กลับมาที่เดิมตัวโลโก้มาสด้านะครับแกะออก เกลี้ยงนะครับ สวยเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ในส่วนของกระจกรอบคันก็เป็นอย่างนี้หมดเลย ข้างหลังนะฮะจะมีส่วนที่ดำด้านแล้วมันไม่สวย เราไปทำให้มันสวยซะด้วยวิธีการ RPM Auto Detailing นะฮะและในส่วนต่างๆที่ท่านเห็นณตอนนี้นะครับที่ท่านเห็นนะ ความเงางามนี่โอ้โหจะบอกว่า เตะตากระชากใจมากห้องเครื่องเดี๋ยวเขา เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันนะครับสักครู่นะอันนี้เราพาดูทั้งห้องเครื่องห้องโดยสารอันนี้พาดูห้องโดยสารก่อนนะฮะห้องโดยสารนะครับนี่ครับจับการฟอกเบาะ ฟอกแผงประตูทำความสะอาดนะครับออกมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับรถคันนี้เป็นการเปิดประตูแบบ open ตู้นะครับ <laughs> เพื่อเหมือนเปิดตู้กับข้าวนะครับก็เปิดซ้ายขวาได้นะครับตัวเบาะเป็นตัวเบาะผ้าทำความสะอาดง่ายมากนะครับผ้าเช็ดแล้วก็มีการ steam เล็กน้อยนะครับในส่วนคอนโซลดำปีเหมือนเดิมนะฮะในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะสะอาดสะอ้านนะครับทุกๆสิ่งทุกสิ่งเลยนะครับแหมพูดจนลิ้นพันกันตัวพรมเราเอาไปซักแล้วนะเรียบร้อยนะซักสะอาดมากนะฮะแล้วก็ตากแดดแห้งภายใน1วันวันนี้แดดดีมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับ ดูฝากระโปรง เนี่ยชิ้นส่วนต่างๆสวยงามมากนะครับขอบประตูนะครับสะอาดสะอ้านไปหมดเลยนะสำหรับคันนี้นะฮะที่เราบอกว่าคันนี้นะจุดประสงค์ในการมาคันนี้นะครับนอกจากการขัดเคลือบแล้วคันนี้นะฮะจะวางจำหน่ายอยู่ที่ร้าน RPM Auto Detailing ด้วยนะครับเป็นโมเดลอีกคันหนึ่งโมเดลครับที่เรามีใช้ตลอดเวลาเลยนี่ครับเราพามาดูนี่ฮะ เนี่ยแผงตรงนี้ใหม่มากเลยนะสวยจริงๆนะครับ นี่แล้วก็เรียบร้อยนะครับข้างในมีพรมชิ้นนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะมาเห็นมาหลายคันก็ไม่ค่อยเจอนะครับเพิ่งมาเห็นนี่แหละสวยงามมากๆนะครับแหมอันนี้สวยจริงๆนะครับ โอเคตามขอบประตูสวยงามทุกสิ่งเลยทีเดียวนะครับโอเคเราปิดขอปิดก่อน พาไปดูด้านหน้านะฮะด้านหน้าห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องเมื่อกี้เห็นในห้องโดยสารไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้วยนะครับนี่ในส่วนนี้นะครับก็ดำเงาสวยงาม นะครับ มากๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวโคมไฟหน้าขัดแล้วนะครับแต่ว่ายังเงาไม่สุดแต่ถ้าเห็นในกล้องนี่ก็คือเงามากนะครับแต่ว่าถ้าตัวผมเองเนี่ยคือผมบอกเลยว่ายังไม่สุดนะครับอีกนิดนึงเดี๋ยวเรามาแก้ไขเพิ่มเติมใหม่อีกหน่อยนี่ตรงตารางตรงนี้ครับเงาดำสวยงามนะครับดูรถใหม่มากนะครับโอเคเราพามาดูกันตรงนี้นิดนึง นี่ในห้องเครื่องห้องโดยสารนะฮะ สะอาดสะอ้านนะครับคงความเดิมเอาไว้ให้หมดเลยนะฮะตัวแผงกันความร้อนนะฮะ ไม่ค่อยชำรุดนะถ้าเป็นปกติถ้าเราเห็นรถปีอย่างนี้นะก็คงจะเยินไปหมดละคันนี้ถือว่าโอเคมากอ่ะโอเคมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์โรตารี่นะครับเปิดขึ้นมาก็จะเห็นนี่ครับเราพยายามใส่ความ original เอาไว้นะครับก็ยังมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าจะให้เงาสุดๆเลยเนี่ยการซื้อขายรถมาจะแบบดูเหมือนว่าเครื่องทำมาเยอะเย้อมาหรือเปล่าแต่ว่าถ้าต้องการให้เงานะ ทำได้ คันนี้นะสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะฮะตัวเองเลยทีเดียวนะที่ไปจับต้องรถคันนี้มานะครับแล้วคันนี้ก็กำลังจะวางจำหน่ายในวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้นะฮะ ใครที่สนใจจริงๆนะครับก็โทรติดต่อมาแล้วกันนะครับคันนี้สวยแน่นอนครับ50นิดๆนะครับไม่ถึง50กลางนะครับสวยมากไม่ใช่50ล้านนะ500,000โอเคนะฮะสวยงามมากสวยงามไหมผมว่าชอบมากเลยอ่ะเป็นรถที่แบบ อลังการมากๆเลยทีเดียวนะครับสวยจริงๆนะครับ ครับสักครู่นะแล้วก็นี่ครับเราพามาดูกันความสวยงามรอบๆเลยทีเดียว นะฮะ สวยไหมสวยไหมนะฮะสำหรับใครที่มองรถรุ่นนี้อยู่แล้ว rx8 นะครับ ไม่ธรรมดาเลยคันนี้นะครับสวยงามจริงๆสวยงามจากใจเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับคันนี้นะครับ50นิดๆนะฮะไม่ถึง50กลางบอกเลย ชอบแน่นอนวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะขอลากันแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ